ของของเราก็เป็นของเรา พระเจ้าบอกว่าคนของพระองค์ยังไงก็เป็นของพระองค์ ในขณะที่ผมเข้ามาและเริ่มนมัสการผมได้ยินถ้อยคำหนึ่งพระเจ้าบอกว่าคำเดียวคือปฏิวัติ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะปฏิวัติหัวใจของผู้คนที่ถูกแย่งไปจากพระองค์และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันชั่วพริบตาเดียวในหัวใจของเขาและหัวใจนั้นจะกลับมาเป็นของพระเจ้า พระองค์จะครอบครองหัวใจของคนมากมายที่พระองค์ทรงเลือกไว้ พระองค์จะเปลี่ยนแปลงหัวใจคนมากมายที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เปลี่ยนใหม่ ให้กลับมาเป็นของพระองค์ ให้กลับมาเป็นแบบฉบับของพระองค์ ผมอยากจะประกาศบางสิ่งบางอย่าง ว่า พระเจ้าจะปฏิวัติบรรดาลูกๆของพระองค์ที่ถูกมารซาตานแย่งชิงไปจากพระองค์และพระองค์จะเปลี่ยนหัวใจของเขาเหล่านั้นกลับมาเป็นหัวใจของพระองค์พระองค์จะเปลี่ยนคนเหล่านั้นให้ทิ้งสภาพเดิมและกลับมาอยู่ในสภาพของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าบอกว่าเวลานี้พระองค์จะเริ่มนำ คนเหล่านั้นนำหัวใจคนเหล่านั้น เข้ามาสู่การครอบครองของพระองค์เหมือนเดิม ย้ำอีกครั้งว่า ของของพระเจ้ายังไงก็เป็นของพระเจ้า พระเจ้าลูกขอประกาศ ต่อหน้า สิ่งที่มีอำนาจ เทพสัตเทพเทพผู้ครอบครอง ที่นี่ เวลานี้เป็นเวลาที่พระเจ้าจะยึดคืนบรรดา ลูกๆของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้กลับมาเป็นของพระองค์ คนของพระเจ้าจะกลับมาเป็นประชากรและเป็นบุตรของพระเจ้า และไม่มีอำนาจใดที่ต่อต้าน การงานของพระเจ้าได้ พระองค์จะปฏิวัติทุกสิ่งที่ถูกบิดเบือนไปจากพระองค์ พระองค์จะปฏิวัติระบบคริสตจักรและอาณาจักรที่ถูกบิดเบือนไปจากความจริงของพระเจ้าและพระองค์กำลังนำสิ่งนั้นกลับมาและชำระสิ่งนั้นเพื่อกลับมาคืนแด่พระองค์ นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ตรัสกับผมในวันนี้ การปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติทางการเมืองแต่ปฏิวัติจิตวิญญาณของผู้คนมากมายที่ถูกบิดเบือนไปจาก ความจริงความรักความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ปฏิวัติระบบต่างๆที่พระเจ้าได้เริ่มต้นในพระธรรมกิจการ และมันถูกบิดออกไปจากความจริงของพระเจ้า ปฏิวัติหัวใจ ที่พระเยซูเคยครอบครอง แต่บัดนี้มันถูกเปลี่ยนแปลง และบิดเบือนไปจากหัวใจของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าจะเอาหัวใจคนเหล่านั้นกลับมา เป็นหัวใจของพระองค์ พระเจ้า ได้อดทน ต่อสิ่งนี้ มาหลายชั่วอายุคนและพระองค์บอกว่า ฤดูกาลนี้พระองค์จะทำ ไม่ใช่ด้วยกำลังของมนุษย์แต่ โดยฤทธิเดชของพระเจ้า ไม่ใช่โดยกำลัง ของมนุษย์คนใด แต่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เหมือนที่พระองค์กระทำในห้องชั้นบน ในพระธรรมกิจการ ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นผู้เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นให้กลับมาเป็นของพระองค์